ก็สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมย์อยู่สวนสาธารณะในหมู่บ้านที่กรุงเทพนะคะ แถวบางกะดี แถวปทุมธานี ก็ ที่นี่คือหมู่บ้านที่เมย์อยู่นะคะ อากาศตอนเย็นๆดีมากเลย แล้วก็ อันนี้คือซุ้มที่เมย์จะเข้าไปนั่ง อยู่แต่ในบ้านบางทีก็เครียดแล้วก็คิดมากนะคะ ก็เลยออกมาแบบ ทำกิจกรรมนอกบ้านบ้าง เข้าฟิตเนสแล้วก็ เข้ายิม ออกกำลังกาย เดี๋ยวเมย์พาไปเที่ยวยิมนะคะ ไปดูโรงยิมกัน แล้วก็จะเดินอ้อม ตรงนี้ก็จะเป็นของเด็กๆนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องเล่นเด็กๆ มีทุกอย่างพร้อม พรุ่งนี้เมย์จะพาไปเที่ยวโรงยิมนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์เล่นกีฬา ฟิตเนสนะคะ ห้องฟิตเนส แต่ก็มีไม่กี่อย่าง เพราะว่ามันเป็นฟิตเนสเล็กสำหรับคนในหมู่บ้าน วันหนึ่งก็เล่นได้ชั่วโมงหนึ่งนะคะต่อหนึ่งคน ให้ได้ชั่วโมงหนึ่งต่อหนึ่งคน เมย์ก็ออกกำลังกายชั่วโมงหนึ่งนะคะ ตอนนี้เมย์ก็กำลังจะเดินเข้าบ้าน ที่หมู่บ้านก็จะเงียบๆหน่อย เพราะว่ามันเป็นหมู่บ้านใหม่นะคะ ก็ ย้ายจากชุมพรขึ้นมาอยู่กรุงเทพได้สองเดือนแล้วนะคะ คิดถึงเพื่อนๆที่ชุมพรนะคะ ก็เพื่อนที่กรุงเทพตอนนี้ก็เริ่มติดต่อกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็เริ่มโทรคุยบ้าง ตอนนี้กำลังพาเดินเล่น ในตัวหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้ออกจากสวนสาธารณะแล้ว ก็จะเดินตรงไปที่บ้าน บ้านอาจจะไม่ได้หลังใหญ่นะคะ แต่ก็เป็นบ้านซื้อเงินสด ไม่ใช่เงินผ่อน ฉะนั้น ก็เลยจะสบายใจหน่อยนะคะ นี่เป็นลักษณะของบ้านนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเงียบๆไม่ค่อยมีคนเดิน เพราะว่าทุกคนก็พอมืดก็จะเข้าบ้านกันหมด ตอนนี้เมย์ก็จะเดินคนเดียว รอบข้างก็ไม่มีใครเลย เงียบเป็นปิดทิ้ง เงียบมาก ในบ้านมีแต่เงียบๆ ตอนนี้เมย์เดินมาครึ่งทางแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วนะคะ บ้านเมย์อยู่เมนหลักนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกถนนเมนหลัก ก็จะมีซอยต่างๆ มีเก้าซอยนะคะ ในในหมู่บ้านที่เมย์อยู่ก็จะมีประมาณห้าร้อยหลังคาเรือนนะคะ ห้าร้อยถึงหกร้อยหลังคาเรือนนะคะ มีห้าร้อยถึงหกร้อยหลังคาเรือน ก็อยู่กันไม่เยอะนะคะ แต่บ้านหนึ่งอาจจะอยู่สักสามคนสี่คนอย่างบ้านเมย์อยู่สามคนนะคะ บ้านพี่สาวเมย์ก็อยู่สี่คนนะคะ สี่คนห้าคน รวมแม่บ้านคนขับรถอะไรด้วยอะไรอย่างนี้นะคะใกล้ถึงบ้านเมย์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านเมย์แล้ว ถึงหน้าบ้านเมย์แล้วค่ะ ให้ดูหน้าบ้าน นี่ บ้านเมย์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ใหญ่นะคะ อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูก มีสามห้องนอนนะคะ สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องโถง มีห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนเล็กสองห้อง ห้องน้ำสามห้อง เออสองห้องนะคะ ลานจอดรถจอดได้สองคันนะคะค่ะ